ไหนๆก็ช่วงนี้นะคะเราก็ไปทำบุญเสริมดวงเสริมความรักเสริมโชคลาภให้กับเราหน่อยดีกว่าไปพาคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยววัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะไปกราบขอพรขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณโนความสูงห้าเมตรและพญาปริศาสค่ะมันมีโอกาสนะพาไปกราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกนะคะซึ่งท่านอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีที่วัดน่วมกานนท์นั่นเองนะคะตอนนี้ก็ทางวัดน่วมกานนท์มีงานบุญมาประชาสัมพันธ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยขอเชิญร่วมทำบุญประจำปีนะคะซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงห้า มีนาคมนี้นะคะถ้าใครที่มีโอกาสก็ไปฟังรายละเอียดของงานนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนความสูง ห้า เมตร และพระยาปุริศาสที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยจากการค้าขาย และท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทาน โดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโนท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณโนนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาล มีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณโนจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาด แก้ปีชง เสริมดวงชะตา ป้องกันพูดผีวิญญาณต่างๆ ไม่ให้มาทำอันตรายใดๆกับตนเองและคนในครอบครัว นอกจากนี้ยังสามารถขอพรท้าวเวสสุวรรณโนในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การค้า การขาย แม้กระทั่งในเรื่องของความรัก ก็ยังสามารถขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโนได้ค่ะ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาคร ได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโน และพญาปุริศาสกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังได้มากราบขอพรหลวงพ่อหาย พระปางเปิดโลก ซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มีคนเนี่ยมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายกันอย่างเยอะ เพราะว่าป่วยบ้างไข้บ้าง ก็ตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้ว ก็จะหายป่วยหายไข้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณ ให้เชื่อเวรให้เชื่อกรรม ให้เชื่อการกระทำของเรานั่นแหละ สอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพร
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อโต พระพุทธชัยมงคล พระนอนองค์ใหญ่ หลวงพ่อหาย หลวงพ่อต่วน อดีตเจ้าอาวาสท้าวเวสสุวรรณ พร้อมร่วมบุญใหญ่ หล่อพระเชียงแสน สิงห์หนึ่งหน้าตัก สิบเก้า นิ้ว ที่วัดน่วมกานนท์ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ได้บุญมากล้น กุศลมหาศาล มหรสพในงาน สนุกสนานเต็มความบันเทิง สุขใจได้กุศล สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่วัดน่วมกานนท์ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร